ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสาน จากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรืองรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวา
โครงการหลวงได้เริ่มขึ้นเป็นกิจการที่เล็กๆซึ่งไม่เป็นโครงการแต่เป็นการไปเที่ยวมากกว่าคือไปเที่ยวตามหมู่บ้านต่างๆก็ได้เห็นว่าควรที่จะช่วยประชาชนในการอาชีพจึงได้นำสิ่งของไปให้เขาเพื่อที่จะพัฒนาการอาชีพของชาวบ้าน ต่อมาก็ได้เพิ่มขึ้นมีผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยและมีคนส่วนหนึ่งช่วยเพื่อที่จะให้เกิดการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนที่ดีขึ้น
ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรืองรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเข้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขาน สอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปาน ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินปกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดช้อนลิ้นชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวาน ซาบซ่านจับใจ
มันเป็นบุญของ ชาวเขาอย่างพวกเราครับ มันเป็นบุญที่เราได้พึ่งเพราะว่าตรงนี้ถ้าไม่มีพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ให้โครงการหลวง วิจัยแล้วก็มีแล้วก็ให้เราให้เกษตรกร ปลูก พวกผมก็คงไม่รู้จะไปทำอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่มีงานแล้วก็ต้องไปรับจ้างทั่วไปแต่ตอนนี้ ทำอาชีพ ทุกคนมีอาชีพ มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครอบครัวก็สุขสบายกว่าเมื่อก่อน จากที่เราต้อง เร่ร่อนไปหางานทำบ้างแล้วไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแต่ตอนนี้อยู่ทุกวันทำงานทุกวัน ก็มีเงินพอกินพอใช้ ในนาม ชาวดาราอ้าง ผมก็ รู้สึก ปลาบปลื้มที่ได้มีโอกาสได้อยู่ที่นี่แล้วก็ได้ทำมาหากินที่นี่ และตอนนี้ก็อยากจะขอ คุณพระศรีรัตนตรัยหรือว่าดวงวิญญาณที่บรรพบุรุษ จงช่วยบันดาลขอให้ พระองค์ท่าน พระเจ้าอยู่หัวจงหายจากการประชวรจงมี พระนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ส่วนผมก็จะขอขอบพระคุณ ในนาม ของชาวบ้านทุกคนว่า พวกผมได้มีโอกาสวันนี้ก็เพราะท่านพวกผมก็อยากจะ กล่าวขอบพระคุณอีกครั้ง